จะเห็นเมนูอย่าง
ป่นกุ้งไว้ถ้าไปให้มึงไปวัดมื้ออื่น
เตะ
เจ้า
ป่นกุ้ง
คันบ่เฮ็ดให้ก็สิบ่ได้ไป
ป่นกุ้งคืออันก้อยกุ้งนี่ติแม่ป้า
อืมอันเดียวกันละก้อย
แต่ว่าอันนี้ตับเตะ
ก้อยก็ได้ป่นก็ได้
เอาเจ้าเอานี่มาเฮ็ดหยังแม่ป้า
เอาอีหยัง
ก้านกล้วยนะ
เอามึงคือว่าเขาสูบอีหยังซั่นน่ะ กูบ่เคยจักเที่ยดอก
โอ้ก็เห็นเพิ่นตำตำเอาหนวดกุ้งออก
ก็นั่นละกูบ่เคยเที่ยดอกเกิดมาน่ะ
ผู้ใดหูจากแม่จับเพิ่นตำเพิ่นเป็นเฮ็ดจังใดเพิ่นก็ว่ามันออกดี
กูก็บ่เคยเห็นดอก
นี่แม่ป้าแล้วก็ว่าไม่แต่ต่ำเลย <laughs> เบิ่งว่าเอาสากทุบไปจนว่าอันนี้ <laughs> เพิ่นเฮ็ดแบบใดพวกเจ้าว่าแต่ว่ามันก็ออกอยู่เด้นั่นน่ะหนวดกุ้งมันออกอยู่กับอัน เพิ่นเอาอันนี้ตำละติ เพิ่นเอาอันก้านกล้วยตำเอา ข้อยเห็นในคลิปนะข้อยเห็นเพิ่นเอาก้านกล้วยตำ ตำเอาหนวดออกจ้า
กูก็บ่เคยจักเที่ยดอกเกิดมาก็ได้ แล้วก็สิเห็นนี่แหละ
หลายโพดบ่นานำ
หลาย
ที่แม่ป้าเราบ่เคยเห็นจักเทื่อข้อยเห็นเพิ่นในคลิป วันนี้ป้าดวงพรว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันเป็นจังซี่ติแม่ป้าการกล้วย
เอาก็กระทุบบ่ทุบมันสิซุบติดหรือ
เอาเพิ่นตำ
ก็นั่นละกะตำมึงสิละเนี่ย
บ่ตำเนี่ยมันสิเข้าไปในเนี่ย
จักเหลียว
เพิ่นบ่ได้ทุบเด้ล่ะ
กูบ่เคยเห็นจักเที่ย จักเหลียวว่าหล่อนนี้ว่าทุบมันก็ติดติดออกมาวางสิด้วย กูก็มีแต่ไฟล่างต่ำมาโลดแล้วกูบ่เคยจักเที่ยดอก
<laughs> แม่นบ่จ้าแม่นเพิ่นตำเอาแบบนั้นสิบ่
กูเกิด กูก็เกิดมาโดนแล้วล่ะจน กูเฒ่าจนปานนี้ล่ะ
เพิ่นตำเอาหนวดกุ้งมันออก
กูก็บ่เคย เห็นเคยเฮ็ดดอก
แต่ว่ามันก็ออกอยู่เด้น่ะอาจารย์เนี่ยอีแม่ป่าละสาวเนี่ย เนี่ยมันออกอยู่เด้แม่ป่าน่ะนะ
ออกก็เฮ็ดให้มันออกโลด บ่เฮ็ดให้ก็บ่ได้ไปก็สิต้มตะไคร้ตะไคร้อยู่เนี่ย
บ่ใส่บักขามเปียก
บ่เพิ่นบ่มักคือกู
เจ้
กูมักแต่บักขามเปียกเพิ่นบ่มักเพิ่นมักบักนาว
อันนี้เอาใส่ของฟีดไว้จานนะ
บ่แต่ยะสม
เพิ่นเอามาตั้งเมื่อเช้านะ
เพิ่นบ่มักสม
กุ้งปลาดวงพรกุ้ง
ให้กินเพิ่นได้บ่
หยังอ่ะ
พริกขี้หนูสวน หรือสิเผ็ดโพดบัว
เฮ็ดที่พี่ขี้หนูเสีย
พอออกไม่ออกสิได้นั่งให้กินเพิ่นได้บ่
เผ็ดแล้วค่อยแซ่บ ตำบักพริกโอ้ยหอมหอยหอยก็จ้ะขายอยู่ได้พี่น้องออกหมดเลยนะ หวานใจ ที่แม่ป่าแล้วตำหอมกระเทียมพริกแล้วจ้ะแม่นบ่แม่ป่านะ
อืม
แล้วก็สิเอากุ้งลง
ตำใส่หอมใส่กระเทียม บัดนี้ก็สิเอากุ้งลงเอาเคียงลงซั่นด้วย
ขนาดมันหลุดออกอยู่ด้วยพี่น้องแต่ว่าอีแม่ป่าว่ามันออกเมื่อสุโตนไปบ่ได้
มันเป็นไปบ่ได้ดอก
มันล้างสามอันสามน้ำอาจารย์
มันบ่แม่นเด็ดเนาะคันเด็ดมันก็แม่นแล้ววันแต่นี่ไปหาสามทุ่มก็สิแล้วบ่คันเด็ดหนวดเนี่ยป่นกุ้งกินกับยอดบักกอกอ่อน
นี่เตะ
อืม
เมียงมัน
เมี่ยงมัน
เตะ
ถึงส้มถึงหอม
เมียงมัน
ใบบักกอก
เมียงมันคือแสบจ้ะ
หอมใบบักกอกหวนหวนด้วยเนาะตัดขันบ่เฮ็ดไว้ก็บ่ได้ไป ต้องเฮ็ดไว้
เนี่ยจ้าเขาแต่ว่าข้อยเคยเห็นในคลิปเพิ่นสิตำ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 จังซี่ไหมป้าดวงพรเราบอกดอกว่าเอาก้านกล้วยนี่ไม่ตันหนวดกุ้งเลยพี่น้องข้างหยางอยู่เนี่ยเนี่ย ออกหลายเติบอยู่
มันจะสิตัวออกตัวบ่ล่ะมันเป็นไปบ่ได้ดอกสิออกหมด
เออมันออกไปว่าหมดจ้า เนี่ย หนวดกุ้งออกหลายเติบอยู่
ปลาแดกดิบหยอด
สรุปแล้วสิตำเขาสิคน
ส่งให้มันนั่นแล้วสิเอาคนใส่ปุ่นมันจังสิเข้ากัน
เตะ อู้ผงนัวจ้ะ
อืมทอดนึง
ใช้หลายแซ่บหน่อย
อืม
ใช้หลายแซ่บหลายจ้า
นี่ก็กลัว
ข้าวคั่วได้เนี่ยพี่น้อง ข้าวคั่วจ้าบักนาวติบักบักนาวจังน้อยไหมป้า
จักมันได้ปาดบัดนั้นค่อยบีบใส่ บัดออกมาส่งกะล่างค่อยบีบ
เตะ
ยั่วให้มันนั่นซื่อๆนี่แหละ ใส่จนมันสมปุ่นละ
มันต้องออกรสเปรี้ยวติแม่ป้า
อืมเปรี้ยวเผ็ด
พี่น้องเบิ่งก้อยกุ้ง ตำป่นกุ้งอีแม่ป้าอีแม่ป้าแล้วเอิ้นป่นกุ้ง
ตำที่เพิ่นเอิ้นป่นล่ะ
ป่นจ้าหั่นหั่นอันหั่นกุ้งเต้นนั่นสิเป็นแบบโคเล่โคเล่ติแม่ป้า
อืม อืม เกียงใส่แล้วก็ค้นค้น นี่ก็สิบ่ตำแหลกดอกตำเพราะมัน เข้าเนี่ยนี่ซื่อๆนี่แหละ
อืม ใส่น้ำปลาร้าจ้าใส่ผงนัวแล้วก็ใส่น้ำปลา เปรี้ยวเผ็ดแต่ท่านนี้แม่ป้าว่าเปรี้ยวเผ็ดนัวนั่นแหละจ้า พอศีลแม่ศีลจ้าแล้วไม่ได้เน้น พระบ่ค่อยมีดอกอยู่บ้านข่อย
ถ้ามีวัดละสององค์
<laughs> วัดป่าสองว่ะ
เพราะเป็นยา เพราะว่ามีวัดเพราะได้เป็นยาน้ำเพิ่น ใครเขาก็บ่อยากบวชเนาะเขาขี้ข้านบวช
เนี่ยจ้า
ข้าวใส่อะไร
เอาใส่แล้วจ้าวันนี้ขวดออกจากโคก
นายม ได้บักพร้าวใส่
มะนาวใส่แล้ว
ฮะ
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่หอมกินมากันบ่เดี๋ยวเห็นหอม
นี่อย่างไรแม่ป้า
ใส่
นี่แหละ
ก้อยกุ้งป่นกุ้ง
ป่นกุ้ง แม่ป้าเฮ็ดป่นกุ้งจ้า ใส่ข้าวคั่ว ใส่หัวหอม นี่อย่างไรแม่ป้า
ก้อยกุ้งป่นกุ้ง
เต
ก้อยก็ได้ป่นก็ได้
เต
อืม
ป่นกุ้งฝอยจ้า ป้าสมาเฮ็ดหลายเฮ็ดอะไรสิกินหมด
กิน
ใส่อหย่างแน่เนี่ยแม่ป้า
ครูพระเขาเพิ่นบ่ ใส่ข้าวคั่วหัวหอมผงชูรส น้ำปลาแดกดิบ
อืม
ซีมดูสมหรือว่าสมบักนาว